รองพื้นดำ Surfacer นะคะ ของไกอาผสม ทินเนอร์ ทินเนอร์สอง รองพื้นหนึ่ง แบบนี้ผสมใส่ขวดบีบเอาไว้เพื่อที่จะ ได้เทง่ายๆ อัตราส่วนของทินเนอร์กับ สีนี่ขึ้นอยู่กับแรงลมด้วยนะคะ แล้วก็ขนาดชิ้นงานด้วย สองหนึ่งนี่โดยประมาณอาจจะมากกว่า นั้นก็ได้อยู่ที่ขนาดชิ้นงานแล้วก็แรงลมค่ะ แต่ก็ประมาณสองหนึ่งไว้ก่อน ค่ะ ทีนี้จะมาพ่นให้ดูว่าผสม ข้น แล้วพ่นออกมาจะเป็นยังไง ผสมเหลวไปพ่นออกมาจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะผสมแบบพอดี ถ้าผสมพอดีนะคะ พ่นรอบเดียวก็ เต็มแล้ว แล้วก็พ่นออกนะคะ สีไม่แห้ง ค่ะ แล้วมาดูว่าถ้าผสมทินเนอร์เยอะเกินไป จะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ เนื้อสีรองพื้น จะไม่มีเกาะที่ชิ้นงานเลย จะมีแต่ทินเนอร์ แล้วพ่นไปก็จะเปียก แล้วก็ไม่แห้งนะคะ แห้งช้า เพราะว่ามันมีแต่ทินเนอร์ แล้วก็ต้องพ่นหลายรอบกว่าจะเต็มนะคะ นี่คือผสมทินเนอร์ เยอะเกินไป เนี่ยมันก็จะเปียกอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่เต็ม ทีนี้มาดูว่าถ้าผสมทินเนอร์น้อยเกินไป นะคะ สีข้น จะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ เสียงที่ออกจาก เสียงสีที่ออกจากแอร์บัดจะเป็นแบบฟึดๆ เหมือนคนหายใจไม่ออก แล้วก็สีที่ออกจะเป็นเม็ดเม็ด แห้งๆ เนี่ย ฟังดูนะคะ สีจะไม่ค่อยออก เพราะว่ามัน มันข้นเกินไป แล้วก็เวลาพ่นออกมาจะเป็นแบบละอองแบบหยาบๆ แบบนี้ค่ะ พ่นไป มันก็จะเป็นฝุ่น วิธีแก้ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเราผสม สีข้นไป แล้วแห้งๆเป็นละออง เราก็ใช้กระดาษทรายฟองน้ำ ขัด ขัด พวกผงสีที่ เป็นเม็ดๆออกนะคะ แล้วก็ ผสมทินเนอร์เพิ่มเข้าไป แล้วก็พ่นใหม่ เนี่ยค่ะ ให้ประมาณนี้นี่คือพอดี ไม่ ไม่เหลวเกินไป ไม่แห้งเกินไปนะคะ สีพ่นครั้งเดียวติด แบบนี้ นี่คือพอดี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ที่บอกขึ้นอยู่กับแรงลมแล้วก็ขนาดชิ้นงาน เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสูตรตายตัวว่า สีเท่าไหร่ ทินเนอร์เท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ว่าความเหลวให้มันพอดีกับการ กับการพ่น กับชิ้นงาน กับ แอร์บัตแล้วก็ แรงลม ค่ะ นี่นะคะ พ่นรองพื้นของ ไกอาเรียบร้อยแล้ว สีดำไกอา มันก็จะประมาณนี้นะคะ ดำออกกึ่งเงากึ่งด้าน เป็นคล้ายๆกับรองเท้าหนัง เป็นหนังหรือว่าเป็นยางดำประมาณนี้นะคะ ถ้าเลือกใช้ทินเนอร์ที่ที่มีคุณภาพดีหรือว่าเหมาะสมกับสี มันก็จะได้ เนื้อสีประมาณนี้ แต่ถ้าคุณใช้ทินเนอร์ สาม เอ หรือเกรดที่ไม่ไม่ดีอ่ะ มันก็จะออกดำแห้งๆนะคะ นี่คือเหตุผลที่ต้อง เลือกใช้ ตัวทำละลายให้ให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ทินเนอร์อะไรก็ได้นะคะ แต่ก็มีบางคนนะคะที่ชอบอใช้ retarder เพราะว่ามันแห้งช้าเป็นเป็นตัวทำละลายทินเนอร์ที่แห้งช้าพ่นง่ายพ่นยังไงก็ไม่แห้ง ซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ retarder เลยนะคะ ถ้า เรา ที่บอกอะค่ะ ผสมทินเนอร์อย่างเหมาะสม การ การ เดิน airbrush นะคะ ระยะห่างระหว่างชิ้นงานกับ airbrush ที่พอดี แล้วก็ stroke ในการพ่นไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไป ถ้าเร็วเกินไปอ่ะ ต่อให้ใช้ทินเนอร์ที่ดีหรือว่าทินเนอร์ที่แบบเป็นของยี่ห้อเขาเอง ก็ถ้าพ่นไม่ถูกมันก็แห้งนะคะ ถ้าสะบัดเพราะว่าสะบัด airbrush เร็วเกินไปยังไงมันก็มันสียังไม่ทันลงเงี้ยมันก็เป็นฝุ่นไปแล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่วิธีการพ่นของเราด้วย ไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไมพ่นแล้วก็มันก็ยังแห้งอยู่ เลยไปใช้ retarder ซึ่งจริงๆไม่ไม่จำเป็นเลยที่ต้องใช้ retarder นะคะ แค่ใช้ทินเนอร์ที่เป็นของยี่ห้อเขาเองสมมุติไกอาก็จะมีทินเนอร์ของเขาที่เป็นทินเนอร์ไกอาหรือตัวนี้ก็ได้นะคะพาทูก็ใช้ได้เหมือนกันคุณสมบัติก็ใกล้เคียงกัน หรือจะเป็นกันเซ่ก็ได้นะคะ ก็ใช้กับตัวนี้ได้เหมือนกัน ส่วน retarder นี่ไม่จำเป็นเลยนะคะ ถ้าเราที่บอกค่ะ แรงลมเหมาะสม การพ่นที่ที่ถูกต้องนะคะ ระยะห่างของ airbrush กับชิ้นงานเหมาะสมแค่นี้ก็พ่นออกมาได้แบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปใช้ retarder เลยนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ การผสมตัวทำละลายนะคะ การพ่นสีค่ะ ขอบคุณค่ะ